ครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและใต้สงขลาครับวันนี้เราจะลงพื้นที่ไปดูบรรยากาศการรับสมัครเลือกตั้งนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่และสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับซึ่งวันนี้เปิดรับสมัครเป็นวันแรกครับไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับบรรยากาศที่เทศบาลนครหาดใหญ่คึกคักตั้งแต่เช้าเลยครับมีทีมการเมืองจำนวนสี่ทีมครับที่เดินทางมาลงสมัครในวันแรกนะครับประกอบด้วยทีมของนายไพพัฒโน แชมป์เก่าครับ ทีมของนายณรงค์พร ณ พัทลุงหรือว่าปลัดแป้นครับทีมของพลตำรวจโทสาครทองมุนีครับหรือว่าพี่หลวงคอนครับแล้วก็ทีมของนายพงศักดิ์จิโรภาสครับทั้งสี่คนมากันตั้งแต่เช้าเลยครับเพื่อที่จะมารอลุ้นหยิบหมายเลขผู้สมัครในวันแรกครับ บรรยากาศทุกคนพร้อมครับเจ้าหน้าที่พร้อม ผู้สมัครพร้อมสมาชิกพร้อมพร้อมกันทั้งสี่ทีมเลยครับวันนี้มาเผชิญหน้ากันภายในหอประชุมแห่งนี้แหละครับ นี่เป็นว่าที่นายกเทศมนตรีนคร หาดใหญ่นะครับที่จะมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ครับเดี๋ยวเราไปดูการจับฉลากกันนะครับว่า แต่ละคนจะได้หมายเลขอะไร ดูเลยครับ
จิโรภาสเชิญครับ
เริ่มจากนายพงศักดิ์จิโรภาสครับ
ได้มีการจับหมายเลขแล้วนะครับ
หมายเลขอะไรครับ นายพงศักดิ์หมายเลขสี่ครับผม
หมายเลขสี่นะครับนายพงศักดิ์จิโรภาส
ทองมุนีครับ
ทองมุนีครับท่านพันตำรวจโทสาครทองมุนีครับเรียนเชิญนะครับ
หมายเลข สามนะครับ
หมายเลขสามครับพลตำรวจโทสาครทองมุนีได้หมายเลขผู้
หมายเลขหนึ่งครับ
หมายเลขหนึ่งนะครับนายณรงค์พร ณ พัทลุงได้หมายเลขผู้สมัครหมายเลขหนึ่งครับ
ลำดับสุดท้ายครับ หมายเลข สองนะครับ
หมายเลขสองนะครับนายไพรพัฒโนได้หมายเลขผู้สมัครหมายเลขสองนะครับนี่คือหมายเลขที่จะใช้ในการหาเสียงแล้วนะครับ
นี่ครับผลการจับสลากหมายเลขผู้สมัครนะครับนายพงศักดิ์จิโรภาสได้หมายเลขสี่พลตำรวจโทสาครทองมุนีได้หมายเลขสามนายณรงค์พร ณ พัทลุงหรือปลัดแป้นได้หมายเลขหนึ่งและนายไผ่พัฒโนได้หมายเลขสองครับหลังจากจับหมายเลขสมัครแล้วนะครับเราก็ไปดูบรรยากาศกองเชียร์เต็มๆกันเลยครับวันนี้เรียกว่ายกทัพยกทีมมาสนับสนุนมาเชียร์กันเต็มที่ครับไปดูแบบ เต็มๆกันเลยครับ
ผู้สมัครทุกท่านนะครับทั้งส่วนของนายกเทศมนตรีและก็สมาชิก ตอนนี้ รวมไป
<laughs>
ก็ เราจะเข้าไป ก็ เราจะไม่เข้าไป ให้ ผู้ใหญ่ รอให้ ไว้เอาไว้ ใน เพราะว่ามัน